ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะของเรียนชั้นป .6 นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องการหาห.ร.มเหมือนกันนะคะ ถ้ามาถึงตรงนี้อาทิตย์นี้เราจะเรียนเรื่องการห.ร.มเนี่ยนักเรียนจะเรียนไปทั้งหมด รวมอันนี้ด้วยก็จะเป็น3อย่างนะคะ อย่างแรกคือการหาตัวร่วม อย่างที่2คือการแยกตัวประกอบนะคะ และอย่างที่3ก็คือจะมาเรียนวันนี้กันก็คือการหาห.ร.มโดยการหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะนักเรียน สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 22 นะคะ เดี๋ยวคุณครูสอนก่อนแล้วก็ฝากงานไว้ให้นักเรียนลองทำนะคะ1ข้อ 1ข้อก็คือข้อที่3คือเลือกข้อมาแล้วว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายไม่ยากมากนะคะ เริ่มแรกพูดถึงว่ามันคือการหารแสดงว่ามันต้องมีการหารแน่นอน เราก็จะนำตัวเลขของเราเนี่ยเข้าไปใส่ในการหาร ซึ่งมันจะทำโดยการหารสั้น เอา 90 ใส่ เอา 81 ใส่นะคะ เวลาเราหารเนี่ยเราก็จะหารโดยการใช้ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องหารโดยการที่ใช้ จำนวนเฉพาะ เรียนฟังนะจริงๆแล้วมันต้องหารโดยการใช้จำนวนเฉพาะแต่ว่านักเรียนจะใช้ตัวอื่นๆก็ได้สุดท้ายแล้วมันจะมีค่าเท่ากัน เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู2อย่างก็ได้ดูนะคะ อันนี้อย่างแรกคือเป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะจนเฉพาะนะคะ จำนวนเฉพาะหนูดูนะถ้าครูใช้เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยครูใส่ไปปุ๊บมันจะมี90กับมี81เริ่มแรกครูใช้3หาร3ปุ๊บเป็น30 3 2 6ลบกันเหลือ21แอบทดไว้3 7 21ต่อมาครูใช้3หารอีก3อะไรได้30 30เป็น30 3อะไรได้27 3 9 27ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรหารได้แล้วถูกไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะหยุดแล้ว ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีตัวไหนที่สามารถไปหารทั้ง2ตัวได้แล้วอะหรือตัวที่อยู่ในโจทย์ได้แล้วอะเราก็จะหยุดสมมุติว่าโจทย์เขาให้มา3ตัวแล้วมันไม่มีตัวไหนที่สามารถไปหารใน3ตัวนั้นได้ลงตัวเราก็จะหยุดเราก็จะพอแล้ว นะคะทีนี้เวลาเราตอบยังไงเราก็จะบอกว่าห.ร.ม ของ90และ81คือ เหมือนเดิมเลยค่ะให้นักเรียนเอาตัวหน้าเนี่ยจับคูณกันเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่ามันคือ3คูณ3เท่ากับ9นั่นเอง แสดงว่า9ของเราเนี่ยจะเป็นคำตอบ โอเคนะอันนี้คือแบบใช้จำนวนเฉพาะนะคะคือแบบที่ถูกต้องนะคะต้องเป็นแบบนี้ แบบถูกต้องคือใช้จำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือจะเป็นแบบนี้นั่นเองคำตอบเอาตัวหน้าของเราเนี่ยมาคูณกัน เรียบร้อยแต่ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่เราไม่ใช้จำนวนเฉพาะแต่เราใช้จำนวนร่วมไปเลยในการหารมันก็จะได้คำตอบเหมือนกันเมื่อกี้คำตอบของเราคือ9นะเราแอบเขียนไว้ก่อน9พอเรามาทำข้อนี้ปุ๊บ ครูทำโดยการที่ครูเนี่ยไม่ใช้จำนวนเฉพาะ ครูคิดว่ามันมีสูตรคูณแม่9 9อะไรได้10 9 10เป็น9 10 9อะไรได้81 9 9 81เห็นไหมสุดท้ายแล้วมันเหมือนกันเลยค่ะคำตอบของเราก็คือห.ร.ม.ของเราเนี่ย คือ9นั่นเอง โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำได้2อย่างอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลักการจริงๆเลยหลักการจริงๆคือต้องใช้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะส่วนอันที่2ที่ครูกำลังทำเนี่ยมันเป็นเหมือนเทคนิคเป็นเหมือนวิธีลัดอะเราสามารถทำแบบนี้ก็ได้สุดท้ายคำตอบของเราเนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อมาข้อที่2ค่ะ ข้อที่2อ่ะครูใส่ไปเลย36กับ144ทีนี้ครูคิดเลยว่ามันมีแม่สูตรคูณอะไรบ้างที่มันหารได้ลงตัวทั้ง2ตัวปรากฏว่ามันคือ12ใช่ไหม12 3 36 12 12เป็น144มันยังหารได้อีกใช่ไหมคะเอาแม่3หารได้3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้12 3 4 12เรียบร้อยไม่มีอะไรหารลงตัวแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือห.ร.ม. ของ36กับ144คือ เวลาเราจะตอบเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวหน้าเนี่ยมาคูณกันเพราะฉะนั้นก็คือ12คูณ3เท่ากับ36นั่นเอง โอเคนะอันนี้ง่ายๆนักเรียนลองไปทำงานข้อที่3ดูนะคะโดยการตั้งหารแบบนี้แหละแล้วก็เป็นการหารสั้นนะคะต่อมา อีกหน้าหนึ่งหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปหน้าที่23หน้าที่23นะคะข้อ4กับข้อ5นะคะเราจะทำข้อ4กับข้อ5เดี๋ยวข้อ6เรายักยอกไว้ก่อนเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปทำที่หลังหรือว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนจะลองทำข้อ6ก็ได้เดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปเนี่ยครูจะมาเฉลยข้อนี้แหละนักเรียนจะลองทำก่อนก็ได้นะคะจะได้เป็นการแบบฝึกฝนตัวเองว่าฉันทำได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่4ค่ะครูก็จะตั้งหารสั้นเหมือนเดิมมี30มี90มี165 ทีนี้เราดูซิว่าเวลาเราหารเราจะเอาอะไรหาร อ่ะครูเอาแม่3หาร30เป็น30 3อะไรได้9 3 3 9 3คูณ0เป็น0 3อะไรได้1ไม่มีใส่0 3อะไรได้16 3 5 15แอบทดไว้เป็น15ก็3 5 15อีก ทีนี้อ่ะลบ0ออกจะได้ไม่งงมีแม่อะไรอีกลูกหารได้อีก ลงท้ายด้วย5ก็เอาแม่5หารเนาะเผื่อมันจะได้อ่ะเอาแม่5หาร5อะไรได้10 5 2 10 5อะไรได้30 5 6 30 5อะไรได้11อ่ะก็คือเอ้ย5อะไรได้55ก็คือ11นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะเป็น11เสร็จแล้วครูรู้ได้ไงว่ามันเสร็จลูกเพราะว่าครูเจอจำนวนเฉพาะ2ตัวแล้วไง เนี่ยถ้าเราเจอจำนวนเฉพาะแล้วแสดงว่ามันไม่สามารถที่จะหารได้อีกแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้คำตอบของเราก็เหมือนเดิมค่ะเราก็เอาตัวหน้าเนี่ยมาจับคูณกันแสดงว่า ห.ร.ม. ของเราคือ3คูณ5เท่ากับ15นั่นเอง เรียบร้อย ต่อมาข้อที่5นะคะ ข้อที่5 180ลบข้อข้างบนก่อนดีไหมนะไม่ลบแล้วกัน ข้อที่5ก็คือ180 240 330อ่ะเราเริ่มทำเลยลูก ครูมองเห็นว่ามันลงท้ายด้วย0ทุกตัวแสดงว่ามันหาร10ลงตัวแน่นอน10เนี่ยมันตัด0ได้เลยเห็นปั๊บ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 เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเหลือ18เหลือ24แล้วก็เหลือ33ต่อมาแม่อะไรหารลงตัว มันคือแม่3นะ3 6 18 3 8 24แล้วก็31เป็น33แล้วเจอเลข11อีกแล้ว11มันเป็นจำนวนเฉพาะแสดงว่าเรียบร้อยค่ะเราได้แล้วว่า ห.ร.ม. ของเราคือการนำตัวหน้ามาคูณกันเพราะฉะนั้น ห.ร.ม. ก็คือ10คูณ3ก็เท่ากับ30นั่นเอง เรียบร้อยอ่ะสำหรับการหานะคะคุณครูสอนนักเรียน4ข้อก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ4แล้วก็ข้อ5 4ข้อฝากงานให้นักเรียนทำ1ข้อก็คือข้อที่3หน้าที่22เมื่อกี้นี้นะคะสำหรับข้อ6เนี่ยครูอ่ะยังไม่ได้เฉลยแต่ครูจะมาเฉลยในคลิปต่อไปนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครอยากลองทำนักเรียนก็ลองทำได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูก็เฉลยอยู่แล้วนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เรียนสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย